สวัสดีครับ วันนี้มาเลาะแถวถนนสามเสนเหมือนเดิมนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จริงๆแล้วก็จะมาดูการก่อสร้างรถไฟนะครับ สายสีม่วงใต้นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ก็จะเข้าไปทำงานนะครับ กลัวกลับไปทำงานไม่ทันและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย การเดินทางหรือว่าถนนหนทางในช่วงนี้ก็ มาดูอยู่แล้วนะครับว่ามันจะเป็นการช่วงการก่อสร้าง สถานีรถไฟหรือว่าทางรถไฟสายสีม่วงใต้ก็เลยทำให้รถติดช้านิดหน่อย ก็เกรงว่าจะกลับไปทำงาน ไม่ทันนะครับ ก็เลยจะ ทำคลิป ตรงเลี้ยวนะครับ จะไม่ไปถึงบางลำพูนะครับ จริงๆก็จะไปบางลำพูแล้วก็สนามหลวงนั่นเลยนะครับ แต่ก็ขออนุญาตเลี้ยวกลับไปทาง กรุงธนนะครับ สะพานกรุงธนหรือว่าฝั่งธนบุรีนะครับ มาถึงช่วงนี้นะครับ อันนี้คือโรงพยาบาลวชิระนะครับ ซึ่งการสตาร์ทเมื่อสักครู่นี้ฮะเริ่มสตาร์ทที่ ศรีย่านนะครับ แต่ก่อนก็คือห้างเอดิสันศรีย่าน แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเปล่าครับตรงนั้นจะเป็นย่านชุมชนเก่าแก่ แล้วก็จะมีตลาด อาหารการกินหรือว่าของกินอร่อยมากนะครับ มี จำพวกลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ตรงนี้ก็มีชื่อเสียงค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักกันนะครับ รับชมกันต่อนะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นแถวย่านถนนสุโขทัยนะครับ ก็ยังไงก็ยังอยู่ใน ถนนสามเสนอยู่นะครับ ตรงนี้รถก็ติดนิดนึงนะครับ ก็รอ รถผ่านนะครับจะถึงตรงไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็แถวนี้ก็จะเป็นย่านชุมชนเก่าแก่นะ มีวังด้วยนะครับ ตรงนี้ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่า ในส่วนของการทำ คลิปก็ไม่ได้เน้นหนักในเรื่องพวกนั้นนะครับ ก็คงจะมาดู การเดินทางบนถนนหนทางไปไหนมาไหนอะไรพวกนี้ จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ คือใครมาแถวย่านนี้ก็คงจะเข้าอกเข้าใจกันดีนะครับ ว่าถึงไหนอะไรยังไงแบบไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงไปก็จะเป็น เทเวศบางขุนพรหมแล้วก็ บางลำพูสนามหลวงนะครับ แต่ว่าตัดมาเข้าสู่ถนนราชวิถีนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นสะพานกรุงธนหรือว่าสะพาน สังฮีนะครับ ครับก็มาอยู่ตรงนี้ก็คือ ทางขึ้นสะพานกรุงธนนะครับ ขอใช้คำว่าสะพานกรุงธนนะครับ เพราะ จริงๆก็ชาวบ้านจะเรียกสะพานสังฮีนะครับ แต่ว่าทางการก็คือสะพานกรุงธน ก็ ความจริงก็เคยผ่านไปผ่านมาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้สังเกตสังกาอะไร แต่พอมาทำคลิปเอ๊ะออกมาแล้วมันดูดีสวยงามก็เลย ทำคลิปออกมาให้เพื่อนพ้องน้องพี่หรือว่า FC นะครับ หรือว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ย มันดูดีสวยงามนะครับ ก็ ทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ข้ามมาจากฝั่งกรุงเทพมาสู่ฝั่ง ธนบุรีนะครับ หรือว่ากรุงธนก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ สะพานนี้ก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มาทาง ตรงนี้ก็คือจะเข้าสู่ ในย่านบางพลัดนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิป ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จากศรีย่าน มาสิ้นสุดที่ บางพลัดนะครับ ตรงนี้ก็คือสี่แยกบางพลัดแต่ก่อนไม่ได้มีสะพานลอยข้าม แยกนะครับ เป็นแยกธรรมดาตรงนี้มีทั้งสะพานลอย แล้วก็มีทั้งอุโมงค์นะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางและรวดเร็วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ